สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำร้านอาหารชื่อว่าร้านอิ่มแปล้นะคะ อยู่โซนหลังมอค่ะทุกคนแล้วก็อยู่แถวๆร้านนายตองหมูกระทะนะคะ ค่ะสำหรับร้านครัวอิ่มแปล้นะคะเป็นร้านประเภทอาหารตามสั่งนะทุกคน เมนูก็จะมีร้านอาหารตามสั่งแบบทั่วไปก็พวกข้าวกะเพราข้าวผัดส่วนประเภทเนื้อสัตว์จะเป็นหมูเครื่องในไก่หรือว่า ไก่อะไรต่างๆ ก็จะอยู่ในราคาที่ 40-50 บาท ส่วนประเภท รวมมิตรพวกทะเลหรืออะไรหมูสามชั้นสไลด์ก็อยู่ในราคาที่ 60-70 บาท ถ้าอยากเพิ่มไข่ดาวหรือไข่เจียวก็จะอยู่ที่ฟองละ 10 บาทค่ะ ส่วนเมนูที่เราสั่งวันนี้จะเป็นอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มที่เมนูแรกนะคะ เป็นเมนู signature ของร้านค่ะ นั่นคือกะเพราถาด โดยถาดนี้จะอยู่ในราคาที่ 60 บาทนะคะ แล้วก็เราเลือกเป็นกะเพราหมูสับเพิ่มไข่ดาวนะคะ ส่วนนี้ค่ะทุกคนคือทะเลคั่วพริกเกลือในราคา 60 บาท เพราะว่าเป็นทะเลนะคะ เราก็จะมาเริ่มเมนูชิมเมนูแรกกัน
แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ร้านที่2ค่ะ ก็คือร้านข้าวนะคะ หรือว่าข้าวเฉยๆค่ะ เมนูนะคะก็จะมีร้านอาหารตามสั่งทั่วไปค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทค่ะ แต่ว่าจะมีเมนูที่แตกต่างจากร้านอื่นนะคะ อย่างเช่นสปาเกตตี้หรือว่าสเต็กนะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 59 บาทขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีของทอดนะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายนักเก็ตจะเริ่มต้นที่ 49 บาทค่ะ มีเมนูยำด้วยนะคะ จะเริ่มต้นที่ 50 บาทค่ะ ถ้าเพิ่มไข่เจียวหรือว่าไข่ดาวนะคะ ก็จะเพิ่มไป 10 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเพิ่มอีก 10 บาทค่ะเดี๋ยวเราไปดูเมนูที่เราสั่งกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างอาหารจากทางร้านที่เราได้สั่งมานะคะ อันนี้จะเป็นเมนูหมูทอดกระเทียมค่ะ ราคา 50 บาท สปาเกตตี้ซอสแดงค่ะ ราคา 59 บาทนะคะ แล้วก็สเต็กหมูพริกไทยดำค่ะ ราคา 69 บาทค่ะ แต่ว่านี้นะคะจะเป็นอาหารว่างที่ทางร้านมีบริการเราสามารถตักได้ฟรีนะคะ วันนี้จะเป็นเกี๊ยวค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
สำหรับร้านสุดท้ายของเรานะคะ คือร้านตำเมียป๋านะคะ เป็นร้านขายส้มตำแล้วก็อาหารทางภาคอีสานนะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูนะคะ ส้มตำเราก็เริ่มต้น 50-60 นะคะ หรือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงสามารถจับต้องได้ค่ะ แล้วก็อาหารทางภาคอีสานก็มีแกงอ่อม มีคอหมูย่าง มีน้ำตก มีลาบอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกสรรได้เลยนะคะงั้นเราไปดูเมนูที่เราสั่งมาในวันนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับอันนี้เป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะ ชื่อเมนูว่าตำเมียป๋านะคะ อันนี้คือได้เกือบทุกอย่างอร่อยมาก ส่วนอันนี้เป็นต้มยำกระดูกอ่อนนะคะงั้นเราก็มาลองชิมกันเลยค่ะ